อย่าให้ความเหงาทำให้เราเสียใจ อย่าให้ความไกลทำให้เราต้องห่าง ไม่อยากให้เธอนั้นหวั่นไหวในเวลาที่เราต้องห่างไกล ฉันอยู่ตรงนี้แม้จะเหงาเท่าไร แต่ว่าใจฉันยังมีเธอไม่ห่าง ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร มันไม่เคยทำให้ฉันอ้างว้าง นี่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ลุลาเคยมีคนบอกไหมว่า เขาน่าจะคงไม่กี่คนนะร้องตามคุณได้ด้วยคีย์คุณอะ เสียงแบบ
ก็
แหลมมากเลยเล็กเล็กแบบเหมือนแมวอะ
เพลงมันสูง ก็วันนั้นไปถ่ายที่ ลุลาโฮมสไตล์สตูดิโอค่ะ ก็เลยนั่งทำอันนี้มาให้
ค่ะ
อันนี้ของน้องเชียร์
วางไว้นี่ก่อนนะ
เฮ้ยจริงเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ นี่เป็นถุงใส่เครื่องสำอาง พี่รู้ว่าน้องเครื่องสำอางเยอะ
เฮ้ย
แต่ว่าของน้องเชียร์พิเศษนิดนึงนะคะ ใช้ได้สองด้านนะคะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
แล้วก็อันนี้ค่ะ หนูไม่รู้ว่า
คือคุณสมเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
มันจะน่ารักเกินไปไหมแต่ว่า
จริง จริง
อะไรอะ
เอาไว้ใส่แว่นค่ะพี่
อุ้ยน่ารัก
อาริกาโตโกไซมัส เฮ้ยอย่างนี้คุณยังอกหักได้ลงคอเหรอคุณเป็นคนที่แบบว่า
ดี
เขาเรียกอะไรนะแบบ
จิตใจดูแบบว่าเออ
น่ารัก แบบไม่ใช่ว่าได้ของฟรีแล้วมาพูดนะหมายว่า ถ้าใครเป็นแฟนเนี่ยก็คงจะเดี๋ยวฉันเย็บอันนี้ให้เธอนะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวมีถุงน้อยให้เธอเดี๋ยวมีกระเป๋าน้อย
อ๋อหนูว่า
เดี๋ยวผ้าเช็ดหน้าปักชื่ออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเป็น
เขาน่าจะไม่ได้ชอบหนูเพราะว่าหนูทำงานฝีมือนะคะ
ฮะ
เขาน่าจะชอบหนูเพราะว่าหนูแบบน่ารัก
อันนั้นน่ะใช่อันนั้น
พี่น่ารักค่ะน่ารักอยู่แล้ว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
น่ะใช่แต่หมายความว่าแหมใครจะทิ้งได้ลงคอกุ๊กกิ๊กขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ทำไง
หรือว่า
นี่ไง
เย็บผ้าเปลี่ยนชีวิตฮะ
ไม่หรือว่า มี dark side หรือเปล่าพี่ dark side แบบ
ดักไซ
ที่พวกเราคาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โอ้มีคนชอบว่าหนูงี่เง่า
<laughs>
<laughs> ชอบงี่เง่าตลอดเวลา
อาจจะแบบว่าย้ำเรื่องที่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ลืมสักทีกลับมาย้ำไปย้ำมาอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางเรื่อง
ใช่ไหม พี่ต้องโดนบ่อยแน่เลย
ต้องหัดบางเรื่องเล็กๆน้อยๆต้องหัดปล่อยผ่านไปบ้างว่ามันเลยมาแล้วกัน
ก็อายุยิ่งมากขึ้นก็จะดีขึ้นค่ะเมื่อก่อนหน้านี้หนูจะงี่เง่ามากแบบเรื่องบางเรื่อง
เพราะดูแบบเป็นคนใส่ใจรายละเอียดไง
บางเรื่อง แต่ก็ไม่ได้จู้จี้นะนอกจากแบบ มาย้ายของในบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ชอบจู้จี้อันนี้ดีขึ้นมากแล้ว
อ๋อ ตั้งใจมากดูอย่างนี้นะครับเฮ้ย
เนี่ยอยู่ไปอยู่มาฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
ร้านหนูขายพัดลมด้วยเหรอ
ไม่อันนี้รู้สั่งเพื่อนทำใช่ค่ะ
มันมีชื่อหนูอ่ะ
มีทั้งหมดเนี่ยนะ1 2 3 4หนูมีทั้งหมด4ตัวในบ้าน
อืม ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้น
ที่มี
มีตัวเนี้ยชื่อลุลาใช่ไหมคะ
นะคะ
ค่ะ
ตัวอื่นเนี้ยเป็นชื่ออัลบั้มของหนู อุ๊ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
เดี๋ยว
เขาอยากรู้เจ้าของบ้านเขาทำไง
นี่ไงนี่ล็อก
ไม่แล้วล็อกยัง
เออ
นี่ล็อกหนูก็เขย่ง
ไง อ๋อไม่ต้องเอาถึงกันบนเหรอ
ใช้ skill บัลเล่อย่าดิพี่อย่าแกล้ง
อ๋อ
อ๋อ
หนูดิแล้วเอาลงมา
อ่าปลดล็อกเปิดให้ดู
ค่ะ
หนูชอบแคคตัสเหรอ
ชอบค่ะชอบมาก
ชอบเพราะ
ชอบ มันตายยากดี ที่หนูบอกพี่ว่าหนูไปเรียนเซรามิกมา
แล้วมัน
อันนั้นนะคะที่เป็นบ้านอ่ะอันนั้นหนูปั้นเอง
ตั้งแต่ อันไหนนะ
อุ๊ย
อันนี้นะที่ห้อยหนวดเขาเรียกหนวดหรือเขา
ใช่ หนวดเข้าฤาษ
อันนี้ปั้นเองนะ
ี ใช่แล้วก็อันนี้หนูก็ปั้นเองนี่เป็นหน้า
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
เป็นมนุษย์หัตถกรรมมากเลยอ่ะ
เป็นถ้วยแบบถ้วยน้ำชา
อ๋อ
ปั้นเองค่ะ ก็คือเนี่ย
นี่ห้องนอนเหรอคะ
หนูบอกว่ามันมีแสงสว่างเข้ามาจากห้องนอนอย่างเดียว
เขาปล่อยให้ช่องแสงเนี่ยตามมาที่ห้องนอนโดยห้องนอนก็เป็นกระจกใสแล้วก็ไม่มีม่านด้วย
แล้วก็เราเปิดหน้าต่างใช่ไหมคะแสงเนี่ยก็จะเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นได้ด้วย
อ่า
หน้าต่างยาวเลยพี่เหมือนพาโนรามาเลยค่ะ
ใช่ คือเราต้องใช้แสงธรรมชาติได้เป็นประโยชน์
คุณเป็นแบบมนุษย์เจ้าหญิงน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
มุ้งมิ้งไหม
มุงมิงมากคุณพี่ค่ะ
มุ้งมิ้งมาก เอาไล่จากนู้นมาฝั่งนี้นะดูตู้เสื้อผ้าเขาใช้แบบว่าเป็นผ้าม่านลูกไม้ปิดอ่ะ
อ่า หนู เคยทำเป็นบานแบบ
เก๋อ่ะ เฮ้ยผมว่านี่ work
เตียงนี้เป็นเตียงใหม่บ้านหนูถือหนูก็จะทำเตียงใหม่สั่งเขาทำขึ้นมา
น่ารักอ่ะแล้วดิแบบ
อันนี้ก็เก่าแต่ว่า
นี่อันนี้ก็น่ารักพี่
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะมันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่ว่า
หนูตัดตามไซส์หนูหมดเลยเหรอ คือถ้าผมนอนเนี่ย
ชอบอ่ะ
ขาเลยลูกกรงไปแน่เลยอะ
ว่าอันนี้เป็น queen size แบบปกติเลย
จริงป่ะ
ดูสิ
ปกติพี่ก่อนนอนหนูนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนั่งกับไอ้ไฟพวกเนี้ยจะมีความสุขมาก
เนี่ย
ก็อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกัน
วิธีปิดกระจกก็เช่นเดิม
ซึ่งจริงๆตามฮวงจุ้ยแล้วเราไม่ควรมีกระจกตรงเตียงนอนหนูก็เลยเอานี้มาปิดแล้ว
อ๋อโอ้โห
ก็มีแบบต่างหูมีอะไรเงี้ยแขวนก็ใช้ได้ด้วย
เป็นที่แขวนต่างหูได้ด้วย
ใช่แล้วพอหนูจะใช้หนูค่อยเปิด อะไรเงี้ยค่ะ
เคยเปิดมาแล้วเป็นหน้าคนอื่นไหม
ไม่เคย
อุ้ย
ส่วนมากจะเป็นหนู
<laughs>
เก็บของได้อ่ะ
อุ้ย
มันหล่นมันหล่น
อะไรอ่ะ
นี่คือแฟนปัจจุบันเหรอคะพี่ลุลา
อันนี้เป็นแฟนคนปัจจุบันค่ะ
อ๋อ
คบกันมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2 ปีค่ะแต่เป็นเพื่อนกันมานานกว่านั้น
อ๋อเป็นเพื่อนกันมานาน
อ
มากใช่
แล้ว
ืม
ใช่ค่ะ
ดูดีไหมโอเคไหม <laughs> โอเค
ก็โอเคทนความงี่เง่าหนูได้
อ่ะ
เป็นใครเป็นนักร้องป่ะเป็นนักร้องป่ะ
เราก็พยายามแก้ ก็จริงๆเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเป็นรับราชการตำรวจ นี่เราไม่ได้อยู่แบบจังหวัดเดียวกันมา2 ปีอะ <laughs> ตั้งแต่คบกันก็ไม่เคยอยู่จังหวัดเดียวกันเลย
เคยเจอกันไหม 2 ปีนี้
ก็อาทิตย์2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ถามแล้วดูแลยังไงอะคะพี่อยู่ห่างตัว
ไปเคลียร์สิลูกไปเคลียร์สิ
ห่างไม่อยากรู้ตัวห่างกันแต่ดูแลยังไงอะ
ทำไมตอนนี้มีใครที่คบกันอยู่ห่างๆหรือเปล่าคะ
ถามเผื่อคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้อยากรู้เพราะแบบหลายคู่เขาเลิกกันเพราะตัวห่างไกลกัน
อ๋อ
คือถ้าอายุน้อยกว่านี้ก็น่าจะไม่รอดค่ะอันนี้พูดตรงๆนะ
ไง
อ่า
คะ แต่ว่าอายุเท่านี้แล้วก็มีความรู้สึกว่า
ผู้ใหญ่คุยกันแล้วนะ
คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะก็เลิกกันมาตั้งหลายคนแล้ว คือหมายถึงว่ามันไม่ได้สำคัญ
ค่ะ
อืม
คือก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราคุยกันแล้วเข้าใจ แล้วก็รู้ไลฟ์สไตล์กันว่า
อืม
วันวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างไปไหนอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า อ่า
ดีค่ะพี่ชอบชอบ
มุมนี้เป็นมุมน่ารักมากนะครับเป็นไอเดียที่ดีของการมุดเข้าไปนั่งทำงานก็ใช้พื้นที่แค่นี้
พี่ดูนั่งหน่อยหนูอยากรู้ว่าศีรษะพี่ดูเลย
ไม่โดน
อ๋อไม่โดนใช่
ไม่ไง
ไม่เลย
ไหมคะ
เนี่ย
แต่ก็มินมินนะพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
นิดนึง
ก็คือจริงๆแล้วญี่ปุ่นมันเอาออกมามากกว่านี้
<laughs> ของหนูเนี่ยเหลือเยอะมาก
อ๋อเหรอ
อุ้ย
อันนี้เป็นที่นั่งทำงาน
อันนี้เป็นมุมแบบทำงานค่ะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือทำคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำธุระนั่นโน่นนี่เนี่ย หนูว่าเห็นใน magazine หรือเห็นในแบบ ในภาพจากในอินเทอร์เน็ตมากมายที่ฝรั่งจะชอบมีมุมทำงานแบบน่ารักเนี้ย
ค่ะ
หนูก็ฝันไว้ว่าเนี่ยเราจะต้องมีให้ได้อ๋
อ๋อ เมื่อกี้ที่เล่น
เป็นไงบ้าง
อ
คือเพลงล่าสุดถูกไหมคะพี่
เพลงล่าสุดห่างไม่ไกลค่ะ หนูห่างจากอัลบั้มชุดที่แล้วประมาณ2 ปีครึ่งเลย
แล้วตอนนี้ก็งานหลักก็ยังเป็นงานเพลงอยู่
งานหลักเนี่ยเป็นออกคอนเสิร์ตทำเพลงใช่ไหมคะทำอัลบั้มแล้วก็งานรองของหนูก็จะเป็นเนี่ยลุลาโฮมสไตล์
ค่ะ อ่า
แล้วก็หนูเป็นดีเจด้วยดีเจที่คลื่น Cat Radio ซึ่งเป็นเพลงแบบนอกกระแส
อืม
คือหนูมีความรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคน mass อะเราอยากมี
อ่า
part หนึ่งที่ได้ฟังเพลงนอกกระแส เพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กสมัยนี้คิดยังไง
อืม
แล้วเราแบบเรายังล้าหลังอยู่หรือเปล่า
อืม
เราตามเขาทันไหม
คือฟังในกระแสแล้วอยากฟังให้มันครบถ้วนก็คือนอกกระแสด้วย
ถูกต้องหนูอยากให้รู้ทั้งหมด หนูถึงจะตอบได้จริงๆว่าหนูจะทำเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกบ้าง
มีลูกค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยากมีลูก
อ๋อ
หนูเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนหนูบางคนที่ทำงานมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะมันเหมือนจุดมุ่งหมายชีวิตมันเริ่มแบบ มันเริ่มติดตัน มันเริ่มรู้สึกว่ามันเลาะ
ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ไม่รู้จะไปไหนมีลูกมันก็คงจะเป็นแบบอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งที่อยากจะไปอะไร
อืม
อ่า
เงี้ย ค่ะ
โอ้แต่ถ้าพี่มีลูกนี่แบบ
อยากมีแล้วใช่ไหม
อยากม
คุณตำรวจได้
ลูกน่ารัก
ี
ยินไหมคุณตำรวจเอาแม่มาขอเลยแล้ว
อ่ะ แต่ดูเป็นคนที่ทำอะไรมีความสุขกับทุกๆอย่างเลยนะตอนเนี้ยถ้าพูดถึงความสุขอะไรก็แล้วแต่พี่ณปัจจุบันพี่คิดว่าสิ่งที่ทำอะไรคือความสุขของคำว่าของคนที่ชื่อลุลา
ความสุขจริงๆเหรอฮะจริงๆมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำอะไร แต่แค่มีความรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
แล้วทำเต็มที่ดีที่สุด ชอบแล้วก็ทำเต็มที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นไงก็ช่างมันเถอะไป
ขอบคุณลุลาที่เป็นตัวอย่างให้เด็กหลายๆคนรุ่นประมาณลูกผมเนี่ยเขาจะกลายเป็นแบบว่ามันมีงานบางอย่างคุณทำไปแล้วคุณก็ได้ทักษะที่ดีบางอย่างได้สมาธิที่ดีแต่เด็กรุ่นใหม่หลายคนกลายเป็นว่า ทำทำไมทำนี้ได้เงินเท่าไหร่ ทำทำไมอันนี้ทำแล้วจะรวยไหม ทำทำไมอันนี้แล้วจะได้ตังค์คุ้มกับที่ฉันไปนั่งทำไหมถ้าคิดงี้โลกไม่ได้หมุนแน่ครับเพราะมนุษย์จะเอาแต่เงินเนี่ยไม่มีทางที่เราจะมีสิ่งงดงามมีสิ่งเชิดชูจะลงใจอะไรเกิดขึ้นเลยขอบคุณลุลา
อืม อืม ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
มากๆ
พี่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดูขอบคุณค
ขอบคุณค่ะเรื่องดีๆค่ะและ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
วันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับลาไปก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ